ำเปล่านะคะ คนปกติสามารถทานน้ำเปล่าได้ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม ลิตรเลย ขึ้นอยู่กับว่าลักษณะการทำงานของท่าน ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวของท่านนะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะพฤติกรรมการใช้ชีวิตของท่านนะคะ บางท่านทำงานกลางแจ้งก็อาจจะต้องทานน้ำเยอะหน่อยนะคะ ซึ่งคน คนที่ไตอยู่ มีค่าการทำงานของไตอยู่ในช่วงระยะหนึ่ง ระยะสอง หรือระยะ สาม เอ นะคะ ก็คือ จี เอฟ อาร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ สามารถทานน้ำได้อยู่ในช่วง หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรต่อวันนะคะ แต่หากท่านใดเป็นคนที่น้ำหนักตัวเยอะๆ ก็อาจจะทานได้ สาม ลิตรนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงมากมาย ส่วนท่านใดที่อยู่เป็นโรคไตนะคะ เป็นโรคไตระยะ สาม บี ระยะสี่ ระยะห้า จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำที่ท่านควรรับประทานในหนึ่งวันนะคะ จริงๆตามหลักการเนี่ยอยากให้ท่านตวงปัสสาวะของท่าน ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านอาจจะตวงตั้งแต่ หกโมงเช้าของวันนี้ไปถึง หกโมงเช้าของพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เอามารวมกันว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ท่าน ปัสสาวะออกมากี่มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็สมมุติว่า อ่าท่านปัสสาวะออก หนึ่งพันสามร้อย มิลลิลิตรนะคะ ทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วัดตั้งแต่ หกโมงเช้าวันนี้ถึง หกโมงเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ ท่านปัสสาวะออก หนึ่งพันสามร้อย มิลลิลิตรนะคะ น้ำดื่ม ที่ท่านควรรับประทาน ในหนึ่งวันก็คือเอา หนึ่งพันสามร้อย ไปบวกเพิ่มอีก ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ ก็จะได้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิลิตร หรือ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคคิด ปริมาณน้ำ สำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะ สาม บี ระยะสี่ ระยะห้า ที่ท่านควรจะ ทานใน หนึ่งวันนะคะ